ขึ้นก่อน น้องก็ได้บ่
ไปก็ได้ เด่นนภาโอเดตขึ้นก็ได้
น้องขึ้นก่อนน้องขึ้นก่อนแล้วจะฮ้องเพลงกู้
วันนี้
น้องขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้องจะฮ้องเพลงกู้กับเดนภา
จะไปขึ้นก่อนแล้วไปฮ้องเพลงกู้อย่างไรอีล่ะ
กับน้องขึ้นก่อนไงแล้วก็ฮ้องเพลงกู้พี่สาว ไม่ได้หมายถึง
น้องขึ้นก่อนแล้วไปฮ้องเพลงกู้กับไผ่
กู้กับเดนภานะกะ
มันก็ต้องขึ้นพร้อมกันกะ
เออน้องจะขึ้นก่อนน้องขึ้นก่อนแล้วก็ฮ้องเพลงกู้กับเดนภา
ก็หูแล้วกับถ้าขึ้นฮ้องเพลงกู้มันต้องขึ้นพุ่มกันพร้อมกันแล้วน้องไปขึ้นก่อนฮ้องเพลงกู้แล้วไผ่จะกู้กับน้อง
กับเดนภากู้กับน้องปี้ก็ได้หรอปี้เขาฮ้องเพลงป้าใจไงน้องฮ้องเพลงไม่ยิงอ่ะแต่น้องขึ้นก่อน เข้าใจก่อนนี่
น้องขึ้นก่อน
โอเดตอะขึ้นก่อนแล้วฮ้องเพลงกู้
หูละโอเดตนะขึ้นก่อน
แล้วฮ้องเพลงกู้กับสาว
ฮ้องเพลงกู้กับเด่นนภา
เดนภาหรือสาว2000
บ่เข้าใจ ฮ้องขึ้นก่อนแล้วก็ฮ้องเพลงกู้ เพลงกู้มันก็ต้องขึ้นพุ่มกันมันก็เด่นนภา
พ่อยเด่นพอเหรอ กลายเป็นพี่สาว2000อู้บุกเรื่องเนอะ
มันอู้บ่หูเรื่อง
กับไผ่ขึ้นก่อนก็ได้แต่วันเนี้ยเปิ้ลขอขึ้นก่อนฮ้องเพลงเนี่ย แต่เปิ้ลจะฮ้องเพลงกู้ กับเดนภากับกู้กับพี่สาวก็ได้
ฮ้องเพลงกู้มันก็ต้องขึ้นพุ่มกันพุ่มกันพร้อมกัน
พุ่มกันคืออย่าง พุ่มกันคือ
กับพุ่มกันขึ้นพุ่มกันในกำเมืองพวกว่าพร้อมกัน ก็ขึ้นฮ้องเพลงกู้บัขึ้นพุ่มกันเลยขึ้นอย่างไร
กับน้อง
ฮ้องเพลงกู้บัขึ้นพุ่มกันได้อย่าหาเจ้าของงานโทรมาละ
ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวก็อู้ต้อง
บ่อู้เจ้าก็ยังได้บ่อู้
ตกผลึกต้องคุยกันก่อน กับน้องจะขึ้นก่อนไผ่ขึ้นก่อนก็ได้กับเปิ้ลจะขึ้นก่อนวันนี้
ก็ขึ้นก่อน
แล้วจะฮ้องเพลงกู้อ๋อ
อีเดนภามึงว่าใดจะขึ้นก่อนแล้วฮ้องเพลงกู้กูก็งง
ก็พี่โอได้ขึ้นก่อน
คอนเซปต์มันเนี่ยวันเนี้ยลูกทุ่งไม่มีวันตาย
พี่
ลูกพึ่งไม่มีวันตาย
ลูกทุ่งมันมีวันตาย
แล้วพี่จะฮื้อน้องฮ้องเพลงไผ่อ๋ออันนี้ก่อนอ่ะบัดเถียงละขึ้นก่อนขึ้นหลัง
สมมุติฮ้องพุ่มพวง
น้องพุ่มพวงเดนภาเหรอ
ในนภาก็ฮ้องยอดรักเนี่ย
เดนภาห้องยอดลากปีเหรอ
สายันสอนเพชรไว้พจน์ได้หมดอ่ะ
มึงเอายามาให้พี่สาวกินเลยเอาพาราลูกทุ่ง
พี่มันตายแล้วเหรอพี่
สันติดวงสว่าง
ไม่มีวันตาย แล้วพุ่มพวงมันยังมีอยู่ก่อ
บะหมี่พุ่มพวงตายแล้ว
ยอดรักสลักใจมีอยู่ก่อ
ยอดรักเหรอ
ตายแล้ว
อาสายันสัญญาเหรอ
สายันเหรอ
ตายแล้ว
และลูกทุ่งไม่มีวันตายพี่อู้ยังใดเนี่ยพี่สาวเป็นเอานักเดอเดี๋ยวเนี่ย
ไวโพดเหรอ
ก็คอนเซปต์วันนี้ลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ร้องเพลงลูกทุ่งไม่มีวันตาย แล้วพุ่มพวงมันมีอยู่เหรอ
มันตายแล้ว
ยอดรักเหรอ
ตายแล้ว
สายัน
ตายแล้ว
และอย่างมาลูกทุ่งไม่มีวันตาย
สอนเพชรก็ตายแล้วไวพจน์ก็ตายแต่ลูกทุ่งไม่มีวันตายมึงมาเข้าใจกะ
บ่เข้าใจ
อย่างตะกี้เหมาะน้องจะขึ้นก่อนแล้วฮ้องเพลงกู้พอป้นบอกลูกทุ่งไม่มีวันตายพุ่มพวงตายแล้วยอดรักตายแล้ว
เอาก็เรื่องจริงแล้วพี่เปิ้ลเป็น
ก็แต่กูก็หู
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มีชีวิตอยู่ก่อ
มามี
ยอดรักสลักใจ
ไม่มีชีวิตแล้ว
สายันสัญญา
มีแล้ว
ลูกทุ่งไม่มีวันตายไปได้หยัง
พ่อไวพจน์ก็บ่มีชีวิตแล้ว
แล้วสาว 2000 มีว่ะ
มีแล้วก็
สาว 2000 นี่มีอยู่
ก็ลูกทุ่งไม่มีวันตายปี้
ก็ลูกทุ่งไม่มีวันตายไง
แต่เจ้าของเพลงตี้เฮาจะฮ้องกั๋นหลายๆ คนเนี่ย ต๋ายหมดแล้วนะ
ก็มันไปเกี่ยวหยังอะ กับคอนเซปต์ลูกทุ่งไม่มีวันตายอะ ก็พุ่มพวงต๋ายก็พุ่มพวงมีชีวิตก็ส่วนพุ่มพวง
มึงเข้าใจ๋
แต่ยัง
มึงเข้าใจ๋ก่อ
มึงเข้าใจ๋คอนเซปต์เจ้าของงานก่อวะเนี่ย
เจ้าของคอนเซปต์มันว่าใด
ลูกทุ่งไม่มีวันตาย
แล้วนักร้องที่เรานำมาร้องเนี่ย เพลงเขาเนี่ย เจ้าของเพลงมีชีวิตอยู่ก่อ
บ่มีแล้วแต่เพลงไม่ตาย
สรุปแล้ว
เพลงเป็นอมตะ
โทรปิ๊กไปเลย โทรปิ๊กไปบอกเจ้าของงาน ลูกทุ่งตายไปแล้วอีก
ไม่ใช่อะไรนะ วันนี้คอนเซปต์ลูกทุ่งไม่มีวันตาย แต่บ่ได้หมายความว่าเจ้าของเสียงเพลงต้องไม่ตาย บ่ใจ้ เพลงมันเป็นอมตะ เพลงมันยังมีชีวิตอยู่ มันยังสื่อสารกั๋น
ขอพาราเม็ดเหรอ
เออ มึงกิ๋นพาราไป ไปละ รำคาญ มาเถียงกับมึง บ่ได้ไปละ เร็วๆ อุ้ย